ฮาย Moshi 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 รีวิววันนี้นะครับ เราจะมาทำทำทำอะไรทำปรุงดินนั่นเองนะครับทุกคน
ทำทำ
และแล้วนะครับเราขอใส่ถุงมือก่อนนะครับแล้วก็เร่ง speed ตามนี้เลยก็ขั้นตอนง่ายๆมากเลยนะครับทุกคนในการปรุงดินนะครับ
แล้ว
เราใส่ดินลงไปนะครับ ดินเก่านะครับถุงตะกี้ที่ใส่นะครับ ก็จะเป็นส่วนของกากมะพร้าวแบบบดอ่อนๆนะครับ แล้วก็เป็นมูลไส้เดือนนะครับ แล้วก็เท ดินเก่าลงไปนั่นเองทุกคนแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันฉีดน้ำพรมน้ำเล็กน้อยแล้วขั้นตอนถัดไปง่ายมากเลยทุกคนแค่นำหญ้าหรือว่าเศษใบไม้นะครับ มาตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ จะเป็นหญ้าอะไรก็ได้นะครับ ขอให้มันเป็นหญ้าแห้งนะครับทุกคน เศษใบไม้ตากแห้งก็ได้จ้ะทุกคนนี่เราไปเอาใบไม้ตากแห้งหญ้าแห้งแถวบ้านนะครับ มาตัดเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ใส่ลงไปเลยทุกคน จากนั้นแล้วนะครับก็ใส่เปลือกไข่ลงไปนะครับ ต้องทุบก่อนนะครับ ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ในการย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ย
แล้ว
แล้วต่อไปนะจ๊ะเราจะใส่ในส่วนของหัว หัวกระกุ้งกุ้งกุ้งนะครับ เป็นหัวกุ้งตากแห้งนะครับ เราเอาไปตำตำตำนะครับ พอมันเยอะเกินแล้วเราไม่ตำนั้นโยนใส่ไปเลยครับจะมันเยอะเกินแม่
เกลียด
แล้วเราขั้นถัดไปนะครับ เราจะใส่ในส่วนของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเดี๋ยวขออ่านพุ่มแป๊บนึงนะจ๊ะทุกคนโอเค เราไปเตรียมน้ำกันจ้า
ซึ่ง
ความเร็วบอกเลยเราจะเร่ง speed ไปอย่างเร็วที่สุดนะจ๊ะเราใส่น้ำประมาณครึ่งหนึ่งของอันนั้นบัวรดน้ำแล้วเราก็จะใส่ไปหนึ่ง
ของนั้น
พัน มิลลิลิตร นั่นเองจ้าในส่วนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันพรมน้ำเล็กน้อยนะครับ
ของ
แล้วก็ปิดฝา โดยอย่าให้อากาศเข้านะครับ เป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวเรามาคนกันจ้าทุกคน พอครบหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ
เราก็จะมาดูแล้วคนกันจ้าต่อคลิปถัดไปจ้า